สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบ ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับขณะนี้เวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ อยู่กับดาวดินถิ่นเมืองเลยเช่นเคยนะครับผมซึ่ง ถ้าใครติดตามในช่อง YouTube นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยก็จะเห็นว่าตอนนี้กำลังเลี้ยงหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับซึ่ง จะเห็นว่า มีบ่อเลี้ยงทั้งหกบ่อนะครับซึ่งตอนนี้ก็สามบ่อนั้นเลี้ยงหอยเชอรี่ไว้ทำพ่อแม่พันธุ์เสร็จแล้วนะครับก็จะ มีอีกสามบ่อที่ยังไม่ได้ลงบ่อหอยเชอรี่นะครับผมก็ได้สั่งไข่หอยเชอรี่นะครับสีทองมานะครับซึ่งก็วันนี้ก็ ก็ของพัสดุเป็น อะไรนั้นนะครับก็คือเป็นไข่หอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผมซึ่งมาถึงเมื่อวานนี้ประมาณ สิบห้านาฬิกานะครับผมแต่ วันนี้ถึงมีโอกาสได้มาเปิดกล่องดูนะครับผม ซึ่ง ภายในกล่องเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมกันเลยนะครับซึ่ง ภายในกล่องก็จะเป็น กล่องที่ กล่องที่เปิดมานะครับผมก็จะเป็น กล่องที่บรรจุนะครับ ในส่วนของกล่องพลาสติกอีกทีหนึ่งนะครับนี่ซึ่ง จะมีไข่หอยอยู่ด้านในนะครับซึ่งผมก็แกะมาเรียบร้อยแล้วนี่นะครับผมเป็น อันนี้เป็นไข่หอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม อันนี้เป็นเปลือกทองเลยนะครับนี่ก็คือชุดนี้นะครับซึ่งผมแกะจากกล่องนี้ออกมาแล้วนะครับผมนี่ก็เป็นกล่องนี้เลยนะครับ ส่วนอีกกล่องหนึ่งก็คือกล่องนี้นะครับผมซึ่งกล่องนี้น่าจะ อายุแก่นะครับ หมายความว่าไข่ฟักมันหลาย ออกมาหลายวันแล้วนะครับก็มีทำให้ ระหว่างเดินทางมาก็มีฟักเป็นตัวแล้วบ้างนะครับซึ่งผมก็ได้นำออกมานะครับ ก็คือเป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็นไข่หอยเชอรี่สีทองนะครับผมส่วนเปลือกเขาสีโกโก้นะครับนี่ ซึ่งจะเห็นว่า บางส่วนก็ไข่แก่แล้วก็แตกเป็นตัวแล้วนะครับก็มีนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็จะมาใส่อีกสามบ่อที่เหลือนะครับผมเพื่อเป็นการขยายพันธุ์ นะครับ ในระหว่างที่ รอวัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับที่ที่อยู่ในบ่อที่ผมมีนั้น โตเป็นพ่อแม่พันธุ์ผสม แล้วก็ฟักไข่ก็จะ เอาชุดนี้มาเลี้ยงฟักเป็นอนุบาลไปด้วยนะครับผม ซึ่งก็ นี่เลยนะครับ เป็นไข่หอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับ แล้วผมก็เตรียมนะครับตัวจะทำให้เอาไข่ไปฟักไว้เรียบร้อยแล้วก็คือตัวนี้นะครับผม ก็คือจะเอาไข่หอยเชอรี่ไว้ด้านในนะครับแล้วก็จะไป ไปปล่อยไว้ใน วงบ่อปูนซีเมนต์ที่ผมเตรียมไว้นะครับเพื่อที่จะว่า พอเขาฟัก ไข่นะครับฟัก เป็นตัวนะครับผม ก็จะตกลงไปในบ่อ วงบ่อปูนซีเมนต์นะครับผมที่ผมทำไว้เป็นเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับอันนี้ก็ซึ่ง อันนี้ก็เป็นอีก ตัวหนึ่งนะครับซึ่งจะเห็นว่าต้องพ้นนะครับเมื่ออันนี้ไปวางบนน้ำจะลอยน้ำนะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็จะมีช่องว่างเพื่อที่ว่าเขาจะได้ลอยน้ำนะครับไม่ต้องจมนะครับตัวนี้ด้วย นี่นะครับ แล้วพอเขาฟักเป็นตัวเขาจะตกลงไปในน้ำในวงบ่อปูนซีเมนต์ที่ผมเตรียม ไว้นะครับ เดี๋ยวผมไปลงบ่อนะครับจะมาอัปเดตให้ทุกท่านรับชมต่อไปครับ
สวัสดีครับวันนี้วันอังคารที่ สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับขณะนี้เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบ นาทีนะครับอยู่กับดาวดินถิ่นเมืองเลยอีกแล้วนะครับผม หลังจากที่ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับได้สั่งไข่หอยเชอรี่มานะครับ ก็มาถึงบ้านนะครับ แล้วนะครับก็ได้เตรียมนะครับที่แรกว่าจะเอาใส่ในตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นตะแกรงฟักไข่แล้วก็ไป วางไว้ในบ่อ เลี้ยงหอยเชอรี่นะครับผมแต่ ได้ขอคำแนะนำจากทาง ที่ ขายพ่อแม่พันธุ์นะครับแล้วก็ไข่หอยเชอรี่เขาแนะนำให้ทำ ปล่อยไว้ใน บ่อฟักก่อนนะครับเนื่องจากช่วงนี้ฝนตกบ่อยอาจจะทำให้ ไข่โดนน้ำแล้วจะฝ่อได้นะครับผมก็ได้ทำในส่วนของกล่องเพื่อที่ว่าเป็น อบไข่ไว้นะครับผม ซึ่งก็ ใส่ไปได้สองวันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าตอนนี้นะครับไข่เขาเริ่มฟักเป็นตัวหรือยังนะครับในส่วนของไข่หอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม นี่ก็ เริ่มฟักเป็นตัวเยอะแล้วนะครับผม ในส่วนของ ไข่หอยเชอรี่นะครับสีทองนะครับอันนี้เป็นเปลือกสีโกโก้นะครับนี่ เขาเริ่มฟักเป็นตัว เยอะแล้วนะครับผม ซึ่งบางรังก็ยังไม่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 ฟักเป็นตัวนะครับ อันนี้เป็นไข่ หอยเชอรี่สีทองนะครับเปลือกสีโกโก้นะครับซึ่งฟักไปเยอะแล้วเหมือนกันนะครับผม อีกอีก กล่องหนึ่งก็คือผมมามาฟักหอยเชอรี่สีทองนะครับอันนี้เปลือกสีทองนะครับซึ่ง ยังไม่มีการฟักไข่นะเป็นตัวนะครับผมนี่ คงต้องรออีกประมาณ สองสาม วันนะครับ ไข่แก่แล้วค่อยฟักเป็นตัวนะครับ หลังจากฟักเป็นตัวแล้วนะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยก็จะนำไป ปล่อยน้องหอยเชอรี่ลงในบ่อวงบ่อปูนซีเมนต์นะครับผมที่เตรียมไว้สำหรับ อนุบาล หอยเชอรี่นะครับผม ดาวดินถิ่นเมืองเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับผม ช่อง YouTube ดาวดินถิ่นเมืองเลยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ดาวดินถิ่นเมืองเลยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ